มีเคยนอกเล่นอีกมา ตอนแชทลูกมีเคยนอกเล่นอีกมาวุ๊บปุ๊บ หมดจันดับ ไดมอนด์ไม่น่าเข้าครับเราจะรอโอกาสดีๆนี่เต้งเข้า11
โอ้สวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหมพี่ไม่เป็นไรพี่เปิดไมค์หรือเปล่า
เฮ้ยเสียงผู้หญิงซะด้วย
เปิดไม่ได้เตะนะคะเปิดไม่ได้เตะครับเปิดไม่ได้เตะ
ต้องเล่นอยู่แล้ว กาดอะไรครับ
บ้าไอ้ปริญญา
กาดอะไรครับ โอ๊ย โอเคเราเล่นนะครับ
นี่เปิด
กาดอะไรครับ
ขาดอะไรครับ
ขาดเธอ
โอ้โห
โอ้โห
มึงบอก
อะไรวะ
ขาดเธอซะด้วย
เฮ้ยเบะ
เปิดไมค์ได้ไหม
เหลืออะไรผมเล่นอันนั้น
โอเค ท่านผู้ชม
เออเหลือผมเลยครับ
นี่มันเลียวเกิน real time แบบ
หลีดหลีด หลีด
limited มาก
หลีดหลีด
เออผม เออเหลืออะไรผมเล่นอันนั้นอ่ะ
เรามากับน้องยูมิกับฮารุชื่อญี่ปุ่นซะด้วยวะ แต่มันสเปคเลยชื่อญี่ปุ่น เข้ามากัน3คนนะเราหลงมากับ
ไม่ต้องเรียนแล้ววันเนี้ย
นี่ผม
ไดมอนด์อีก1คน
เปิดนะ รู้ว่า
เวลาชอบไปกดเล่นทีหลังนะกดเลยกดเลย
เอ้ยกดเลยกดเลย
คือเหี้ย
จัดไป
เครียดว่ะ
แล้วผมคอนคนเดียวด้วย เฮียแล้วกูคอนคนเดียว
เหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ใช่
ผมจะพยายามตั้งใจเล่นนะครับ
เวลาเขาตกคน
จะตั้งใจเล่นนะครับ ผมจะ
เวลาเขาตก
ขาดอะไรก็เล่นตำแหน่งนั่นแหละ
เดือดไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่น
จริงๆก็ถนัดเล carry นะครับแต่ผมจะให้คุณผู้หญิงเลือกก่อน
เกือบเดือน
ผมจะไม่เปิดไมค์นะ
มันไม่ได้เล่น
เพราะว่าผมเป็นคนอายที่เขิน โอเค
ทิมหายเอากูเลือกเรียนที่กูถนัดมากที่สุด
อ๋อแล้วผมมาป่าไงเขาให้ผมป่า หัวเราแบบขยี้จัดอะหัวเราขยี้จัดอะ
มึง อยากมึงจะไปแข่งกับดังลูก
แบนอะไรวะ
เอออะไรวะ
นี่ใครแย่งแบน
กูไม่ชอบ
เออ ใจเอาพ่อมากด
เออเอาวะ
ระยะหลุดไหม
เออผมจะแบนมูราดนะครับคุณยูมิให้ผมแบนมูราดผมก็แบนมูราดเลย
ไหม
แบนไปเลยแบนมูราดไปเลย
เอาละ
สวยสวย
จะเล่นตัวอะไรวะ
สุดที่กูเล่นเองอ่ะแม่งไม่แบนเองอ่ะ
ฟิวดิว่าไอ้เหี้ยกูแหลมแหลมอยู่
เฮ้ยผมต้องแก้แท็กอะต้องแก้เสียงก่อนไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหม
เป็นเรื่องของกูเนี่ย
มันเป็นแครี่นะ
แต่น่าจะได้ยินนะครับ
เออเนี่ยไหว
เออ ไหวดิ เหมือนว่าคุณผู้หญิงและเสียงกันนะสองคน
อย่า
กูจะเลื้อน
อีนี่ชอบแย่งเมนกู
เออชอบแย่งเมนด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ยผมเล่นตัวอะไรดีวะท่านผู้ชมแล้วป่าผมแม่งแบบเอาตัวอะไรไปสู้ดีอะโอ้ยเขาทาร่ามา
กูว่ากูโดนล้วงอ่ะ
ทาร่าป่าเหรอผมเล่นฉี่ให้ปะ
เอ้ยกูไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยอีตัวนั้นน่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยกับตัวนั้นน่ะ
อียุย
ตัวไหนก่อน
เล่นฉี่หรือเล่นโอเมนดีวะ
ตัวนั้นแหละตัวนั้นกับตัวนั้นน่ะแล้วก็ตัวนี้ด้วย
อย่าทำตัวเป็นไอ้มีนดิ
โอ้ยพี่อ่ะคือไม่ชอบตัวนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยมึงเหมือนในมีนเนี่ย
เออใครวะมีนมีน
ก็คืออยู่กับมันเยอะ
มันอันนั้น
มีนนี่ใคร
มันอันนั้นมันอันนี้กูจะไม่รู้ว่ามันอันไหน
มีนฟังไว้นะเพื่อนนินทาอยู่เนี่ยมีน
อันนั้นแหละ
ทาร่าน่าจะชอบ
มา
ทาร่าบอกว่า
ไม่อยู่กับมัน ตรงนี้ได้กูเป็นแท้ง
ต้องแหลก ต้องแหลก
กูออก
โอ้ยขึ้นผมด้วยเหรอคุณยูมิ
ไม่น่านะนะ
เรามาจบร่างกันนะฮะ เหมือนว่าเขาจะจบบนปะ
เหี้ยตกใจไอ้สัตว์
ใช่ค่ะ
กูนึกว่า support มันวิ่งมา
หลอนแน่
หลอก
ระวังพุ่มไม้ด้วย อุ้ย toxic ด้วย
เหี้ยกลัว
เกินไปเปล่า อันนี้คุณฮานีปะวะ
พี่ตามมาแน่
ไอ้เหี้ย
ผมว่าโดน
นี่ผมปรับ100นะ ตัวละ100
ผมว่าได้นะ รอเล่นนะ
ไอ้เหี้ย support ไม่รักดี support ทีมมัน
ผมต้องลากมังกือออกมา
มากูจะมุด
พุ่งอยู่พุ่ง
ไอ้เหี้ยบัฟฟ้า ไอ้เหี้ยบัฟฟ้าบัฟฟ้าใส่เกาะ
โอ้ย
ทำไมเรา
เวอร์ ไม่เป็นไรได้มังกือไม่เป็นไรคุณนามิถอยเลยคุณนามิเอ้ยคุณนามิอะไรวะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เหี้ย
ใจเย็นใจร่มๆใจร่มใจร่มอุ้ยเอลสูยิง
จูหน่อยดิ
เออช่วยช่วยช่วยเออเออเกือบแตกอะโอ้เกินไปเปล่าใจร้ายเกิน เฮ้ยยูเอมันก็เอาสุดเลยเปล่าเนี่ย
อยู่แล้วแน่ถูก
แต่มึงสุดนั้นอ่ะ
โอเคครับเรามาฟาร์มกันต่อ ถือว่าเราได้1 kill ตัดสินใจช้าไปไหมนิดนึงเมื่อกี้เอ้าฟ้าหายเกินใครเอาไปวะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องลง
ไอ offlane มันเอาไปนะไอด้ามันเอาฟ้าไปเวอร์เกินไปเปล่า กาเล่นขนาดนี้เลย
ไอ้เหี้ยนี่ขี้เกียจเดินตรงเนี้ย
มึงรู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยกูเห็นเดินดีๆขึ้นหัว เขาอะ
เออ
เดี๋ยวคุมใช่ไหมจ๊ะ
ฮายาขี้เกียจเดินนะครับดูขึ้นหัวเพื่อน
มีไม่มีไม่มีกูเช็คละเช็คละ
ว่าอีเป็นเหมือนเหี้ยอีสัตว์ ไอ้เหี้ย
มันขึ้นไปนะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ใจเย็นนะมันขึ้นไปหายหมดเลยอะ
โดนน้ำมึงโดนตา
ไอ้หมุนตัวติ้วมาดิ ตัวมาดิ2-1กูให้2-1
มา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 
support ไม่รักดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ผมว่าก็เป็นสีสันนะครับอุ้ยยิงอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ๊ยขออภัยในคำหยาบด้วยนะ
อยาก ไอ้แม่มีเหลืองว่ะ
ไอ้เหี้ยปลาฟ้าหลงป่า
ฟ้าฟ้าลงป่าด้วยอ้าว
หายไปเลยวะอ๋อ
ว่าจ้าใจเย็น ลัมเบอร์ก็จะเอาสุดไง
ลืมเลย ไอ้ เฮ้ยเป็นช็อตที่ไฮไลท์มากอีดอกขึ้นไม่ทัน
ระวังนะมันมาแล้วไอ้ด้า ไอ้ด้าไปแล้วอื้อ
ได้
ใช่ มีปัญหาไป
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ
โทษโทษโทษ
เค ขึ้นแม่งเลย โอ้
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
อุ้ยพี่
ทาร่าเปิดตีแล้วโอ้ยทาร่าเก็บหมดทาร่าเก็บหมดทาร่าฮิวเลือดสู้โอ้โหเกือบไปครับ
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายแล้วน้องเขาหัวเราะ
เพื่อนสกอร์ 15
ผมพูดเล่นผมแบบไปโดนอันนั้นมาเองเฉย
มาอียุยยุยไปยุยมาเหอะ
ไปเพิ่ง nerf ไป nerf พิกซี่ดีกว่าผมว่าถ้าจะ nerf นะ
นี่ปู
อยู่กับมึง
อยู่ในเหตุการณ์ก่อนแล้วกันตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนแบ่งกันเหี้ยมีเงินรวยๆ กันรวยกูชิม
ดูดิไอ้เหี้ย
ต้นไม้ไปจับโอ้โห และ
เงินเราต้องเยอะครับจังหวะเนี้ย
เหี้ย บอก
แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อุ้ยเพื่อน
ปุ๊บปั๊บ โอ้โหมันยกมันแล้วมันขัดมาก
เพื่อน
ทำไมงอน
พี่
โอ้โอ้
ไม่ค่อยเยอะ
โอ้
กลางไอ้เหี้ยกลาง
เวอร์เกินคิกซี่
อันแน่
คิกซี่เวอร์เกินนี่ควรไปแบบ
มึงมากลางกูจะไปล่าง
ควรแบบไป nerf โดน nerf ได้ละ
คนหน้ามันจะตีมังกรนะ
ควรเดิน nerf ได้ละ จะไปบอกว่า nerf ลอเรียวนะคิกซี่แต่ก็ nerf ลอเรียวตีปากให้
ตั้งแต่เล่นมากูมี
ด่ามันกลัว ไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอ้ย
ไม่เอา
ด่าผมหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยบัฟฟ้าวิ่งไล่กูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตัดเลือดมัน
ไก่ไก่ไก่
เจนะผมขอโทษครับ
ด้ามาดิ
เล่นยากมากเลยอ่ะ
เอาดาร์กหรือเปล่า
เอาดาร์ก
ไอ้เหี้ย
ดาร์ก
ใครอยากจะสู้กับกู
ช่วยทาง
เร็วป้อมแล้วแต่ไม่หยุดนี่เดี๋ยวโดนคุยในป้อมเลย
โอเคเขาขึ้นแล้วละ
แพนด้าวิ่ง
มังกร โอ้โหคุณแม่
ไอ้ยาอมันโหดจังวะ
โอ้ย โอ้ยมันแรงอ่ะดูยูเอดิเฮ้ยแล้วมันแบบไม่โดน
ตายตาย
เอาหนูไม่มัน
ป้อมไปมาดิ
น้องเขามาขึ้นผมด้วยอ่ะ
ป้อมกลาง
โอ้ยกูเปิดไฟ
โอ้โหมันแรงมากอ่ะโอ้โห
เหี้ยเหี้ย
แตก คิกซี่มาเห็นไหมน้องอ๋อจะแตก
มึงทำอะไร
เยอะด้วย
เฮ้ยคิกซี่มาไอ้ด้าอยู่ไหนวะ กูโดนได้เอ้ย
อุ๊ยตาลูกจีไม่ได้
ตายอ่ะ
ไปขึ้นทาร่า
มันแบนมึงนี่แหละไม่แบนตัวแบนแบนมึงอะ
เฮ้ย โอ้ยหลบ
เนื้อปี
แล้วมึง
โอ้ยกลางโดน
เหี้ย
โอ้ยผมไม่ได้บัฟฟ้าเลยผมไปเอาผมตอนนี้ผมก็ตายเชื่อผมไหม
เหี้ยไม่ไหวมาดิ แน่จริงมึงเดินเข้ามาอยู่ระยะไกล
ใช่ไหม ทำไมกูจนมากกว่าดิ
ได้
จริงๆเราทาร่าป่าก็ได้นะ ตอนแรกเขาน่าจะเรียกทาร่าป่านะครับ
ไอ้เหี้ยป้อมล่าง
ผมจะเอาฉี่มาตบเอด้าเมื่อกี้หรือไม่ก็โอเมนมามันจะมีตัวยืนอีกตัวหนึ่ง
เชื่อกูพลิกเกมได้
จุดคนป้อมล่างกู
กูไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไม่โทษเพื่อนนะครับเราต้องมาโทษตัวเองก่อนละ
หมีตบหมี
โอ้โหเป็นชื่อเร็ว เธอเธอเธอ
โอ้ย
เด็ก
ไอเอลซู มือปืนมีนาย
เอาดิเอามันดิเอามันดิ เอามันล้วง
เลนล่างทำอะไร
กูกดนะให้ติดด้วย
โอ้ย เลนล่างมาลุมคุณนามิ
ตายไอ้เหี้ย
โอ้โหตายแล้ว
ตาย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 
โอ้
ศัตรู
พี่ขอโทษ
เกมแรกหลังจากกลับมาหลายอาทิตย์
อ๋อเหรอ
อุ้ยวอร์มวอร์มวอร์ม
ว่า
มึงเราควรไปเล่นอันนี้ก่อนอะเราควรไปเล่นคอมแดงกัน
เออกูเล่นไม่ถนัดเลย
โอ้โหมันก็จะเวอร์เกินน้อง
ไอ้เหี้ยเอลสูจอป้อม
มันก็เวอร์เกิน
เกมมากกูเคยเล่นของ
ใส่แย่
โอ้
เออกูเล่นเนี่ย
ตายกูโอ้โห
รายงานเลยรายงาน
แล้วกูไม่เห็นกูไม่อยากเอาตัวที่กูทำ
กูโดนบล็อก
เออ
ใจเย็นไม่เป็นไรครับ เรา
เฮ้ยกูไม่ได้แอสซิสต์ไว้เหี้ย
ถือว่าเราได้มาเล่นด้วยกันคือวาสนาแล้ว
เหี้ยเกมกูโทรศัพท์
เฮ้ย เวอร์
เน็ตปิงเน็ตปิง
อ๋อ
โอ้ย damage เลย
สับกู
ไปตาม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 เออ
ตามไล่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 หิวหิวหิว
อ๋อ
ไล่ไล่ไล่
อู้ เสร็จ
ไล่ไล่ไล่
โอ้ยไอ้ด้ามึงเห็นไอ้ด้าไหม
ไล่ ไล่ไล่ไล่
อุ้ยพูดคำหยาบอีก
go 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 โทรศัพท์กูกาโทรศัพท์โทรศัพท์กูกา
ตอนนี้
ถอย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 ครับด่วน
กลางกลางอุ้ย
ไปครับ
ถอยกูโดนเปิด
กูไอ้ป้อมไป
ไอ้เหี้ยมันจะปล่อย
มึงมาถอย เดี๋ยวเธอเติมเลือดเสร็จถอดแถบ
ไอ้ป้อมต่อ
มันเปิดกลางทางแล้วมันปล่อยกูไป
ป้อมได้ป้อม อุ้ย แรง
กูเป็นที่อะไร
เฮ้ยช่วยคุณยูมิด่วนเลยครับคุณยูมิโดนแล้วครับแต่ขู่คุณยูมิตายแล้วยูมิตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีแต่คนรักไอ้ย่า
ไอ้เหี้ยรูพูนหมดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งจะมาลุมเซิงกูอะ
ก็คือ สี่
เหี้ยตูดเบอะตูดบานเนี่ยไอ้คนตีมังกร
ไป ไปไป
ออกมาแล้ว ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยยูเอเห็นไหม
มังกรฟ้า
อู้อู้
โอ้ยมัน
ว้าว
อู้
ไป อยู่มึงเอาได้มึงเอาได้
เอาได้เพี่ย
อ้าวแล้วกูโดดเข้าไปทำไม
sorry
อ๋อ
ถอยถอยถอย แทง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 รีกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาได้ไหมแทงมา
เออ ใช่กลับมา <laughs> โอ้ยแตก
โอ้กูตายเฮีย สวย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อะ ผมว่าได้อยู่นะครับผมว่าได้อยู่
ไม่เอาไม่คุยก่อนเก็บคลิปพี่ก่อน
อย่าเพิ่งใจตื่นอย่าเพิ่งใจ ตื่นตระหนกตื่นเต้นขนาดนั้นทาร่าพ่อ
ไหนวะ
เคลียร์คีไปก่อน ตีคีไปลูกเออนั่นแหละสวยอยู่
เราคนเราทำไมมันอยู่กันได้
โอ้โหดูคิกซี่มันดิ
อืม ใจ
มันแบบแรงเกินขึ้นทาร่าดีกว่านะผมว่า
เฮียอะไรล่ะ
เออโอ้ขอโทษครับ มันเหมือนแบบแปลกๆนะเหมือนเขาได้ยินเสียงผมอะ
เฮียโดนบัฟฟ้าตีตาย
เออเออฝากฝั่งบ้านนะ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้โหมันก็ตีเร็วเกิน
มันมาไวกันจังวะ
เกินเกินเกิน
มันเป็นบัฟฟ้าเถอะ
โอ้ยเด็กเอามันโอ้ยเอาสู้มันก็ไม่ตายให้เราด้วย
ฟ้า
ลองแพนด้านะครับ
ฟ้าเหี้ยขึ้นเลยบัฟฟ้าอยู่เออไอ้เหี้ยแรงที่ผ่านเลย
ผู้หญิง เออเอามันเลยโอ้โหแพนด้าย่ำกระมุมโอเคแพนด้าแตกแล้ว เราต้องขึ้นทาร่าแหละถ้าเราขึ้นทาร่าได้จังหวะเนี้ย
หนี
เราจะเป็น เกียรติประตูเฮ้ย
กลับบ้านอยู่กลับบ้านอยู่
เออแตก
อะไรเนี่ย
จุดก็
ขึ้นอะไรอ่ะ คุณฮารุสู้ๆครับคุณฮารุ
เหี้ยอะไรเนี่ยสัส
เอ้ยเอาว่ะได้ตัวหนึ่งครับ เอ้ยเอาว่ะหลบด้วย
กูอย่าไล่
เอ้ยหลบอีก เออไอคิกซี่ทัดดาวไปซะแตก โอ้โหไม่แตกให้ทำไมไม่แตกให้คุณฮารุเลย อือหือ เป็นเกมที่แพ้แล้วแบบหัวเราะได้ขำมากครับ
มึงกด33เถอะนะขอโทษพี่ๆด้วย
ขอโทษพี่ๆด้วยโอ้โหไม่เป็นไรเลยครับ
บอกแล้วรักตกวัน
ก็ถือว่าเป็นสีสันไปนะครับผมก็ผมไม่เล่นเก่งด้วยน้องเขาก็เล่นเก่งนะผมพูดเลยก็เล่นเก่งกับทุกคนนะแชทโลก เล่นเป็นสีสันไปนะ
ใครทักมาวะ
โอเค ใครทักมาด้วยโอเคคลิปนี้ก็ต้องไม่รู้ว่าจะขออนุญาตได้ไหมผมว่ามันเป็นคลิปเรียวๆอ่ะก็ขออนุญาตเขาก่อนแล้วกัน
หมายถึงมาเล่นอาญา
แบบว่าเขาออกไปก็
ไอ้ชาวกู
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่นต่อไหม
เอ็นมึงอะ
โอเค
กูออกเกมไม่ได้เฮีย
อืมเกมกาก
กูออกเกมไม่ได้ กูกากสัตว์มึงมากากยังไงเหี้ย
ผมว่าเขาจะได้เห็นหรือเปล่า
คลิปได้ไหมเราอ่านไว้ทำช่องเฉยๆอ่ะได้ครับผม ได้เลย
ฮะ ทำช่องอะไรวะ
เออขอช่องได้ไม่เป็นไรไม่ซีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอากูไปทำเอ้ยเขาจะเอาเสียงกูไปไหมอะ
เออเขาเอาเสียงกูไปไหมอะกูบาดอยู่เนี่ย
กูทำเกมเลยสัตว์
อืม อืม ได้ไหมได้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 
ได้พี่เอา TikTok มาด้วยพี่ฝาก TikTok ลงมา เดี๋ยวผมไปกดไลค์กดแชร์กด repost กดปับตะไคร้
รีโพส รีโพส
เวอร์เกิน
และโพส
โอเคนะครับ
repost
รีโพส รีโพส
รี คนไหนวะ คนไหนพิมพ์ ใครมันชื่อหมอยวะเพีย
ไอ้จุงไปเล่นกับกูสองคนนะ
โอเค
เนยอ่ะ
กูว่าเขาจะไม่เล่นเลยกูตั้งใจเล่นเลยรอบเนี้ยกูตั้งใจเล่นเลย
แหเอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเอาช่อง YouTube ไปให้เขาก่อนแล้วกันนะฮะ
เออ เอาไปเนยไม่เล่น